เป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนให้กับความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนอีกครั้ง เมื่อภาพถ่ายทางดาวเทียมได้มีการยืนยันถึงภาพฐานทัพเรือเรียมในเมืองสีหนุวิลล์ ถึงการก่อสร้างท่าเรือที่สามารถรองรับเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ได้ ถึงแม้ว่าทางการกัมพูชาจะได้มีการออกมาปฏิเสธว่าท่าเรือนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อขนส่งสินค้าและวัสดุก่อสร้างเท่านั้น โดยเป็นรายงานข่าวจากเว็บไซต์ NavalTechnology.com โดยรายงานไว้เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2023 ที่ผ่านมา โดยทางเว็บไซต์ NavalTechnology.com ได้มีการรายงานถึงภาพของเครือข่ายดาวเทียม Black Sky ที่ได้มีการแสดงภาพของฐานทัพเรือเรียมในเมืองสีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชา โดยข่าวกรองได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายทางดาวเทียมเชิงพื้นที่ ซึ่งมาจากเครือข่ายดาวเทียม Black Sky โดยมีการค้นพบการก่อสร้างเพื่อรองรับเรือบรรทุกเครื่องบินที่ฐานทัพเรือต้องสงสัยในกัมพูชา โดยรายละเอียดจากการประชุม DGI ลอนดอนเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ โดย Black Sky บริษัทข่าวกรองเชิงพื้นที่ ได้มีการแสดงภาพของอำนาจนอกอาณาเขตของตัวเองของจีน และรวมถึงเป็นความท้าทายต่อประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชาในภูมิภาคนี้ นอกจากนี้ฐานทัพดังกล่าวยังช่วยให้จีนสามารถมีกำลังการต่อสู้ต่อไปในอนาคต ถ้าหากเกิดวิกฤตการณ์ในไต้หวัน โดยก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2023 Radio Free Asia ได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียม ที่อธิบายถึงการพัฒนาที่เกิดขึ้นที่ท่าเรือเรียม ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2022 จนถึงวันที่ 28 มกราคม 2023 โดยเป็นการสรุปถึงการก่อสร้างใหม่และการเคลียร์พื้นที่ใหม่ขนาดใหญ่ ซึ่งทาง Radio Free Asia ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการก่อสร้างท่าเรือใหม่ โดยเน้นย้ำว่าดูเหมือนจะเป็นท่าเรือชั่วคราวสำหรับขนวัสดุและอุปกรณ์ก่อสร้าง ไม่ใช่ท่าเรือสำหรับเรือรบ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์ที่คุ้นเคยกับเว็บไซต์ดังกล่าวได้โต้แย้งคำกล่าวอ้างนี้ โดยได้มีการระบุว่า การก่อสร้างเพิ่มเติมเพื่อขยายท่าเรือเหล่านี้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของท่าเรือนี้ ซึ่งเกินกว่าข้อกำหนดที่จำเป็นสำหรับการขนส่งวัสดุก่อสร้าง และมันเข้าเกณฑ์การรองรับและให้บริการเรือรบของจีนแทน โดยภาพถ่ายดาวเทียมจาก Black Sky ได้แสดงให้เห็นถึงท่าเรือที่ยื่นออกไปในน่านน้ำที่ลึกพอที่จะให้บริการและรองรับเรือบรรทุกเครื่องบินของจีน โดยท่าเรือดังกล่าวมีการวางเสาให้มีความยาวเพียงพอที่จะจอดเรือเหล่านั้นได้ รายงานข่าวเกี่ยวกับท่าเรือดังกล่าวได้ถูกปรากฏขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ในการที่จีนกำลังเช่าท่าเรือบนเกาะเรียมนอกชายฝั่งสีหนุวิล แต่ว่ารัฐบาลพนมเปญได้มีการออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้อย่างหนักแน่น โดยให้เหตุผลที่ว่าสิ่งนี้นั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญของกัมพูชา ต่อมาในเดือนกรกฎาคม 2022 Wall Street Journal ได้มีการตีพิมพ์เรื่องราวของเจ้าหน้าที่สหรัฐ ซึ่งได้เห็นร่างข้อตกลงฉบับแรก ระหว่างกัมพูชาและจีนที่จะอนุญาตให้จีนใช้ฐานทัพเรือเป็นเวลา 30 ปี เพื่อจัดเก็บอาวุธ และรวมถึงการจอดเรือรบ ซึ่ง Black Sky ซึ่งเป็นเครือข่ายดาวเทียม 14 ดวง ได้มีการจับภาพเหล่านี้ และทำให้ได้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจเกี่ยวกับขั้นตอนการก่อสร้างต่างๆ ซึ่งข้อมูลก็ได้ระบุว่าสิ่งนี้กำลังดำเนินการไปอย่างรวดเร็ว และนอกเหนือจากการรายงานของเว็บไซต์ NavalTechnology.com นะครับ ข่าวนี้ก็ได้ถูกรายงานโดยสำนักข่าว AP เช่นเดียวกัน โดยได้มีการรายงานถึงการค้นพบสิ่งก่อสร้างจำนวนมาก ซึ่งทาง AP ได้มีการแสดงความวิตกว่า จีนจะใช้ฐานทัพแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ ในสงครามความขัดแย้งระหว่างจีนและสหรัฐในเรื่องของไต้หวัน โดยสำนักข่าว AP ได้รายงานเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาว่า นายวิลเลียมเบิร์นส์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของ CIA ได้มีการวิเคราะห์ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ CBS ว่า รัฐบาลสหรัฐยังคงต้องจริงจังต่อความหวังของประธานาธิบดีสีเจิ้นผิง ในการเข้ายึดไต้หวัน ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากการเปิดฉากทำสงครามได้ก็ตาม ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ ทางข่าวกรองของสหรัฐได้เคยมีการออกมาเปิดเผยว่า ผู้นำจีนได้มีการออกคำสั่งให้กองทัพจีนเตรียมความพร้อมในการบุกไต้หวันไม่เกินปี 2027 โดยเขาได้กล่าวว่า ดูเหมือนว่าบทเรียนรัสเซียจากสงครามยูเครนที่กำลังเกิดขึ้นทำให้ตัวสีและผู้นำระดับสูงทางการทหารจีนในวันนี้กำลังตั้งข้อสงสัยว่าปักกิ่งพร้อมที่จะบุกไต้หวันภายในปี 2027 หรือไม่ โดยรายงานข่าวได้มีการกล่าวถึงฐานทัพเรือเรียมว่า ขณะที่ดูเหมือนฐานทัพจีนแห่งแรกใกล้ไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความก้าวหน้าไปมาก วิทยุเสรีเอเชีย RFA ของสหรัฐ ได้มีการรายงานเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาว่า ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดได้มีการเปิดเผยการขยายตัวอย่างน่าประหลาดใจของฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชา ซึ่งท่าเรือดังกล่าวทางรัฐบาลปักกิ่งให้เงินสร้างและมีข้อตกลงลับโดยมีการเช่าเป็นเวลา 30 ปี โดยภาพถ่ายทางดาวเทียมของบริษัท Planet Labs ที่ถ่ายไว้ในวันที่ 28 มกราคม 2566 ซึ่งภาพถ่ายนี้เมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียมของบริษัท Maxar Technology ซึ่งถ่ายไว้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมของปีก่อนหน้า ได้แสดงถึงความก้าวหน้าของโครงการอย่างรวดเร็วและชัดเจน สำหรับฐานทัพเรือแห่งนี้ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลปักกิ่งภายใต้โครงการ1แถบ1เส้นทางของประธานาธิบดีสีเจิ้นผิง และทางการจีนได้มีการเช่าบางส่วนของฐานทัพเป็นเวลานาน 30 ปี ซึ่งสำหรับกรณีนี้ทั้งทางจีนและกัมพูชาได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องดังกล่าว โดยสำนักข่าว RFA ได้มีการวิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่บริเวณฐานทัพเรือเรียมว่า ตลอดช่วงเวลาครึ่งปีมีสิ่งปลูกสร้างใหม่เกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก และรวมถึงมีการเคลียร์พื้นที่เป็นจำนวนมหาศาลเกิดขึ้น ซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พบสิ่งก่อสร้างใหม่จำนวนหนึ่ง ซึ่งปรากฏอยู่ในตอนกลางของฐานทัพ ซึ่งหนึ่งในนั้นดูเหมือนจะเป็นโรงงานปูนซีเมนต์สำหรับการก่อสร้างของโครงการในอนาคต ในขณะที่ภาพถ่ายของ 6 เดือนต่อมา ได้มีการพบภาพของการเคลียร์พื้นที่จำนวนมหาศาลเกิดขึ้น ซึ่งอยู่ในบริเวณใจกลางฐานทัพและรวมถึงทางตะวันออกเฉียงใต้ของฐานทัพ ซึ่งพื้นที่ในทางตะวันออกเฉียงใต้มีการเคลียร์พื้นที่ราว 66 เอเคอร์ ในส่วนของที่อยู่ตรงกลางมีการเคลียร์พื้นที่ไป 28 เอเคอร์ หรือคิดเป็น 15% ของพื้นที่ทั้งหมดของฐานทัพเรือเรียม และนอกจากนี้ทางจีนยังช่วยกัมพูชาสร้างอู่เรือที่สามารถยกเรือเหนือพื้นเพื่อตรวจสภาพ และรวมถึงทางลาดสำหรับเรือขึ้นบก และรวมถึงโรงพยาบาลอีกหนึ่งหลังด้วย รายงานข่าวจาก AP ยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ความวิตกในแง่ความมั่นคงพบว่า มีนักวิเคราะห์หลายคนออกมาตั้งคำถามไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างฐานทัพเรือเรียมและสนามบินนานาชาติดาราสาคร ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากท่าเรือไปราว 60 ไมล์ และคาดว่าจะสามารถเริ่มต้นรับเที่ยวบินพาณิชย์ได้ในไม่ช้า ซึ่งสนามบินแห่งนี้นะครับมีรันเวย์ยาวที่สุดของกัมพูชา และสนามบินสร้างโดยทุนจีน เจ้าหน้าที่สหรัฐเคยออกมาแสดงความวิตกว่าปักกิ่งอาจจะใช้สนามบินดาราสาครนี้สำหรับเครื่องบินรบของกองทัพจีน อย่างไรก็ตามโครงการขยายฐานทัพเรือเรียมนี้ได้สร้างความวิตกให้กับสหรัฐและรวมถึงประเทศในเอเชียแปซิฟิก เนื่องจากฐานทัพเรือข้างต้นตั้งอยู่บริเวณอ่าวไทย ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่ามกลางการแข่งขันเชิงอำนาจของอเมริกาและจีน ซึ่งเป็นไปได้อย่างสูงว่ากัมพูชาในอนาคตอาจจะเป็นสถานที่ประลองกำลังระหว่างมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายก็เป็นได้ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ